ในคลิปในวันนี้นะครับผมได้ทำการวาดรูปเจ้า Titan Speaker Man นะครับ ออกมาให้ผมช่วยจัดการกับ Big G Upgrade นะครับผม ก็ถ้าอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไปดูคลิปกันเลย
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน
ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ทุกคลิปเลยผมจะกดติดตามพี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนครับช่วยผมด้วยครับตอนนี้ผมอยู่ในน้ำครับผมทุกคนช่วยผมด้วยช่วยกันกดไลค์นะครับผมเพราะว่าผมขึ้นไปจากน้ำไม่ได้ทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยครับกดไลค์เร็วทุกคนฟองอากาศจะหมดแล้ว ทุกคนเร็วช่วยกันกดไลค์เร็วเร็วเร็วโอ้ยขอบคุณครับทุกคนที่กดไลค์ตอนนี้ผมก็รอดแล้วนั่นเองเย้โอเค ทุกคนเรามาเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า ก็คือคลิปวันนี้เราจะกลับมาวาดรูปมันอีกแล้วทุกคนคือแต่รอบเนี้ยผมลืมเอาแปรงวิเศษมาอีกแล้ว ทุกคนช่วยกันกดติดตามและคอมเมนต์คำว่าแปรงจงมาทุกคนคอมเมนต์กันนะครับแปรงจงมาโอ้ทุกคนนี่ไงมันมีคนคอมเมนต์ไงเมื่อกี้มันมีคนคอมเมนต์ปุ๊บผมได้เลยโอเคแต่ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยผมต้องการของมาเพิ่มพลังชีวิตให้กับผมผมเลยจะวาดเป็นเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อวัว นี่เหมือนเป๊ะทุกคนชึบชึบชึบ ชึบ นี่คุณเนื้อวัวผมต้องการเนื้อวัว อะไรเนี่ยไม่ใช่นี้เนื้อวัวเนื้อวัวพระเจ้าผมต้องการเนื้อวัวเนื้อวัว ผมยังว่ามันละเอียดไม่พอ นี่เอาละผมต้องการเนื้อวัวขอเป็น medium rare นะพระเจ้าไม่เอา medium rare เอาแบบสุกแล้วโอเคได้อยู่แหละโอ้นี่ไงทุกคนสวยเป็นเนื้ออันใหญ่ด้วยโอเคเจ๋งไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรอ่ะใครโยนอะไรมาแป๊บนึงผมรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยผมต้องการอาวุธป้องกันตัวผมต้องการดาบหินผมต้องการดาบหินมาป้องกันตัวขอเป็นดาบใหญ่ๆแล้วพระเจ้าเพราะผมจะได้ปลอดภัยจากใครไม่รู้ที่ปายาใส่ผมเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยาอะไรแต่พระเจ้าให้ปกป้องผมด้วยได้โปรดฟึบโอเคขอดาบหินพระเจ้าผมจะมาป้องกันตัวเองอ่ะนี่ไงทุกคนโอ้ดาบใหญ่มากเจ๋งไปเลยนั่นเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันดีกว่าเราจะลงไปยังไงดี ลงยังไงให้ปลอดภัยเหรออ๋อใช่ใช้ Ender Pearl จัดไปเราจะใช้ Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl มันจะออกสีเขียวๆหน่อยประมาณนี้แล้วก็เป็นวงกลมปึ๊บนะแล้วก็สีเข้มๆหน่อยด้านไหนปึ๊บนี่ไงทุกคน Ender Pearl ขอ64อันละกันพระเจ้านี่64อันผมขอ64อันนะครับพระเจ้า มันป่าได้ที่ไหนแล้วเนี่ยพระเจ้ามาต่อยกับผมไหมโอ้อะไรเนี่ยขออีกอย่างได้อีกอย่างหนึ่งไม่ได้เรื่องเลยพระเจ้าลงเดินไปเองก็ได้ ฮึบ ฮึบเดินลงง่ายกว่าเยอะโอ้ยออกไปเอ้ยใครปายาใครปายาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมดที่ไหนอย่าเข้ามานะพ่อมดฉันมีดาบยักษ์อย่าเข้ามา ไม่มีนี่หว่าโอเคทุกคนผมว่านะคลิปนี้อ่ะทุกคนผมอยากจะกำจัด Big G อัปเกรดนะทุกคนคือ Big G เนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะทุกคนผมว่านะผมต้องวาดอุปกรณ์ใหม่ๆเพื่อที่จะเอาไปสู้กับ Big G นะโอเค ชุดเกราะเหรอชุดเกราะเจ๋งๆผมอยากได้เป็นชุดเกราะไอเนี่ยชุดเกราะแบบเทคโนโลยีหน่อยทุกคนผมจะลองวาดตามจินตนาการผมนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีไหมอ่ะแต่ปกติมาครับมันไม่มีนะมันจะเป็นหมวกสีขาวนี้ฮะมันก็จะมีกระจกตรงนี้ โอ้ยฝนตกด้วยทุกคนไม่เป็นไรโอเคนี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้นะหมวกที่ผมคิดไว้เนี่ยนี่ไงเอ้ยมีจริงๆด้วยเหรอโอ้มันเจ๋งมากแต่มันปิดตาของผมโอเคนั่นเราวาดชุดเกราะมาเลยดีกว่าชุดเกราะมันจะต้องเจ๋งๆนะทุกคนนี่ชุดเกราะขอเป็นสีฟ้าๆตรงกลางด้วยแล้วกันคิดว่าจะมีไหมโอเคนี่ได้แล้วโอ้ชุดเกราะนี้น่าจะเจ๋งน่าดูเลยนะเพราะผมดูจากรูปประพันธ์สันฐานมันแล้วน่าจะโหดมากๆอะไรเนี่ย cool T-shirt ทำอะไรได้อะไม่ทำอะไรได้เลยไปชิวๆเลยโอ้เป็นเกาะธรรมดาก็ได้ว่ะเป็นเกาะ netherite โอเคโอ้ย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  skeleton American sniper เป็น sniper เหรอโอ้ยโอ้ยยิงแรงกว่าเราอีกนะเนี่ยไหนชุดเกราะได้ยังชุดเกราะ netherite สุดเท่ของเราพอดีส่วนปักเป็ดโอ้ยซอมบี้ยิงปืนทุกคนซอมบี้ยิงปืนผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนผมจะตายผมจะตายผมจะตายเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ชุดเกราะนี่เจ๋งมากเลยทุกคนโอเคถือว่าเป็นชุดเกราะที่ดีจัดไป เอาล่ะสิ่งที่ผมจะวาดต่อไปนั่นก็คือกางเกงแล้วกันนะทุกคนกางเกงเอาเป็นกางเกงยังไงดีอยากได้กางเกงจริงๆอ่ะมันจะมีกางเกงสีส้มไหมผมอยากลองว่ะกางเกงสีส้มกางเกงสีส้มมันจะมีให้ผมเลยเนี่ยกับรองเท้าสีดำโอ้ยซอมบี้ตีนี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้ยไอตัวมีปืนมันมาอีกแล้วโอ้ยเป็นไรนักหนาเนี่ยกับไอตัวมีปืนได้รองเท้าอะไรมาด้วยเจ๋งโอเคเอ้ยทุกคนผมรู้สึกว่าผมกระโดดสูงขึ้นโอ้ยจะตายแล้วหยุดยิงโอ้ยเลือดผมเหลือแค่ครึ่งหนึ่งผมต้องการหัวใจเพิ่มผมต้องวาดหัวใจผมต้องวาดหัวใจ ช่วยผมด้วยซอมบี้เต็มไปหมดเลยผมต้องวาดตอนเช้าผมต้องวาดตอนเช้าผมต้องวาดพระอาทิตย์วาดพระอาทิตย์วาดพระอาทิตย์ ฟึบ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 โอเคทุกคนตอนเช้าของผมเอ้ยอะไรเนี่ยกางเกงเสือก็เท่อยู่นะแล้วไหนละตอนเช้าว่าตอนเช้าแล้วไม่เห็นได้เลยโอ้โอ้มันเริ่มมาแล้วโอเคตอนเช้าแล้วแต่ตอนนี้ฝนกำลังตกซอมบี้ยังไม่ตายผมต้องวาดก้อนเมฆขึ้นมาโอ้ยลำบากจังเลยทุกคนฟึบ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 อ่ะโอเคก็เจ๋งดีเอาล่ะโอ้ชุดเกราะประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะโอเคงั้นขอจัดการกับพวกนี้ก่อนนี่ไงได้เลยเอ้ยหมวก miner helmet ผมว่าหมวกผมเจ๋งกว่าว่ะทุกคนนี่ไงนี่ไงโอ้ทุกคนผมว่าอยากได้ดาบที่6วันนี้อยากได้ดาบเพชรอะไรประมาณนี้ทุกคนอยากได้ดาบเพชรที่มันใหญ่ขนาดนี้เลยคิดว่าจะมีไหมผมจะลองวาดดูก่อนแล้วกันนี่ขอดาบเพชรใหญ่ๆดาบเพชรใหญ่ๆโอ้ยโอ้ยโอเคขอดาบเพชรใหญ่ๆพระเจ้านี่ไงตายไปซะดาบเพชรใหญ่ๆอยู่ไหนเนาะขอใหญ่ๆแป๊บนึงเราต้องพิมพ์ข้อความบอกพระเจ้าขอใหญ่ๆแป๊บนึงคำว่า big ขอ big นะพระเจ้าขอ big อะไรกันเนี่ยไม่เห็นจะใหญ่เลยอ๋อคือตีแล้วติดยา slowness ผมว่าก็เจ๋งดีนะทุกคนเอาล่ะทุกคนต่อไปผมว่าผมจะลองทดลองสู้ในนรกนะทุกคนผมจะลองไปนรกดูก่อนแล้วกันผมจะทดลองว่าชุดเกราะของผมโหดแค่ไหนไงอ่ะในประตูนรกเฮ้ยนี่ไงประตูนรกเจ๋งไปเลยโอเคได้เวลาไปนรกโอ้ผมมาถึงนรกแล้วเจ๋งไปเลยโอ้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  no ghast เอ้ย ghast ใจเย็นๆโอ้ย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 ทุกคนผมมองไม่ทันมันเร็วเกินโอ้ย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 กลับโลกกลับโลกเดี๋ยวนี้กลับโลกโอ้โอ้จะตายโอ้อะไรเนี่ยนรกมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอเค ได้เวลาแล้วที่เราต้องเสก Titan Speaker Man มาแล้วทุกคนโอเคมันจะเสื้อสีแดงๆนะทุกคนนะฮะไม่สิเราต้องเริ่มวาดจากหัวมันก่อนเสื้อมันจะแดงๆนี่เสื้อแดงมีลำโพงด้านหลังมีอะไรไม่รู้สีส้มๆตรงกลางทุกคนผมว่าเหมือนนะเอ้ยควันอะไรเนี่ยเอ้ยควันหายเอ้าควันหายควายหันเอ้าหายไปไหนเนี่ยควันหายเอ้ยควายหันเอ้ยทุกคนควันมันกลับมาอีกแล้วควันไม่หายแล้วทุกคนควายไม่หายเอ้ยนี่ไง Titan Speaker Man เอ้ยเหมือนเหรอนายคิดว่าเหมือนไหมเนี่ยฉันว่าไม่เหมือนซะอีกโอ้เอาล่ะคืออย่างนี้เว้ยฉันอยากให้นายช่วยฉันจัดการไททันเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่จัดการไททันจัดการเป็น Big G อะนะ Big G อัปเกรดนายพอช่วยฉันได้ไหมได้เหรอโอเคนั้นเราเดินทางไปทางนั้นกันเถอะฉันว่า Big G อัปเกรดนั่นอยู่แถวๆนั้นนะนี่ตามมาตามมาคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก็เจอเองแหละ โอ้ย Titan Speaker Man เฮ้ยนี่เจ้า Titan Speaker Man คือฉันขอโทษนะที่ฉันพานายข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมานะฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่แถวแถวนี้ไหมอ่ะ far ใช่มัน far มากมันไกลมากเอาล่ะผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้เอ้ยเอ้ยเอาเจอแล้วนั่นไงเห็นไหมน่ะมันใส่ชุดเกราะด้วยเอาล่ะได้เวลาไปจัดการมาแล้วพร้อมยังไปจัดการมาเลย let's go ไปมานี่เลยมานี่เลยนี่ เฮ้ยมันมองไม่เห็นเราเหรอเอ้ยนี่ไงนี่ไงมันลงมาสิมาสิมาสิมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตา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 ยช่วยผมด้วยครับเอ้ยนายมีปืนอ่ะฉันไม่มีปืนนายพอจะ drop ปืนให้หน่อยได้ไหมอย่างเช่นปืน AK เอ้ยขอบคุณมากปืนอะไรเนี่ยปืน Sonic Rifle คือยังไงเรายิงได้เหรอไหนนี่ไงนี่ไงโอ้ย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 เดี๋ยวจัดการมันโอ้ยโอ้ยมันตีเจ็บมากมันตีเจ็บมากโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วนายนายนายเราจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงตายสิตายเฮ้ยตายแล้วโอเคเราจัดการมันได้แล้วแต่เราเดินทางมาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อจัดการมันตัวเดียวนายเหนื่อยไหมไม่ได้เหนื่อยเพราะสู้นะฉันเหนื่อยเพราะเดินทางเอาล่ะขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยจัดการเจ้า Big G อัปเกรดอะนะโอเคโอเคขอบคุณนายมากฉันจะคืนปืนให้นายแล้วกันเอาไปเอาไป thanks ไม่เป็นไรเว้ยนายเจอกันใหม่เจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยนายไปแล้วเหรอโอ้ไม่นะอ๋อโอ้ทุกคนผมจากเจ้า Titan Speaker Man ไปแล้วโอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้คนแคร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าอยากให้วาดรูปตัวอะไรก็บอกด้วยนะผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายยูฮูอย่าลืมกดไลค์กันด้วยไปเย้